สุขดีกะวีค่ะ เมนูง่ายๆของคนบ้านไกล น้ำพริกกระเทียมกรอบ ทำทำแล้วเก็บไว้กินได้หลายมื้อ ประหยัดเวลา ปลอดสารพิษ อบอุ่นใจทุกคำว่ามีของอร่อยติดบ้านแล้ว วันนี้ก็มีกาพย์ยานีสิบเอ็ด มาฝากอีก มาฟังกันนะ สุขดี สบายใจ ของกินไม่เผ็ดหอมกรอบ คิดเอง ปรุงเองพร้อม ส่วนประกอบก็หาง่าย น้ำพริกกระเทียมกรอบ กินทุกรอบไม่เว้นไว้ ขอบคุณตัวเองจัง ช่างเก่งคิด ทำดัดแปลง ยังมีอีกถอนค่ะ มาฟังกัน น้ำพริกเมนูใหม่ คนบ้านไกลคิดขึ้นเอง มีขิงหัวเทียมหอม เจียวให้กรอบพอเรื่องอ่อน พริกผงลงงาแลก น้ำตาลแสก เกลือสักช้อน ปรุงไป ในไฟอ่อน มันงาร้อน เป็นเรียบร้อย จะเห็นว่าอาหารที่จะไม่ได้ใส่พวกผงชูรส รสดี น้ำปลา หรือซีอิ๊ว เพราะเพราะว่าเห็นที่เดนมาร์กคนเดนมาร์กเวลาทำอาหารไม่ได้ใส่อะไรมากเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะใส่เกลือแล้ว แล้วพริกไทยถ้าเขาใส่ก็ใส่นิดนึง เรียกว่าปิ้วข้าวตายังไม่ทันแซ่บมั้ง รักษาสุขภาพกันนะคะ